นะครับผมหนุ่มกคราชก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบโต้นะครับเทพไทยเซนพงซึ่งปรามาณว่าพักเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะเหลือต่ำกว่าร้อยนะครับต่ำกว่า50หรือด้วยซ้ำไปพูดง่ายๆว่าอยู่ในระดับสิบนะครับก็ลองมาฟังนะครับคำพูดของเทพไทยเซนพงดูนะครับด้วยเหตุด้วยผลของเขาลองฟังดูนะครับผมให้50าเลยเพราะอะไรอ่ะ อาจารย์ดูดิสสในภาคอีสานนะฐานเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานนะตอนนี้เนี่ยหาทางที่จะออกจากาพรรคตั้งนั้นไอ้ที่ไม่เป็นสสแล้วก็เป็นอดีตร,รัฐมนตรีเนี่ยออกไปแล้วสองลอลอตละยี่สิบกว่าคนที่เหลืออยู่นะออกไม่ได้เพราะมีกฎหมายบังคับอยู่รอบหน้านครับอันนี้ก็เป็นเสียงของเทพไทยเสินพงศ์นะครับในกรณีที่กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะเหลือ ต่ำกว่า50ลงมานะครับหรืออาจจะบางคนอาจปรามาสบางคนติ่งส้มอะไรต่างเนี่ยเขาปรามาสถึงขั้นว่าต่ำกว่า10บด้วยซ้ำไปบางคนบอกว่าเออจะต่ํากว่าพักประชาธิปัตย์อีกที่พักประชาธิปัตย์เกิดเป็นโดยเฉพาะติ่งส้มเขาปรามาสว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เราลองมาเราลองมาดูเหตุและผลกันดีกว่าว่าเหตุและผลอันใดที่จะทําให้พักเพื่อไทยเนี่ยต่ากว่าต่ํากว่า10หรือต่ํากว่า50ิ นะครับก็พูดง่ายๆวันลดลงเหลือเป็นพักขนาดกลางว่างั้นเถอะแล้วพักไหนจะขึ้นมาส้มเขาคิดว่าการการะทําครั้งนี้เนี่ยเขาได้แต้มและได้ซีนอันนี้คือส้อมเขาคิดเลยนะเขามองว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดการอนุทินชามวุลกับพักเพื่อไทยเรียบร้อยประชาชนที่เหลือก็จะต้องไปเลือกแต่พักประชาชนเท่านั้นอันนี้คืออันนี้คือส้อมเขาคิดนะซึ่งปากกาของส้มที่ผมไปฟังดูเนี่ยผมตลกนะ คือไหนคุณเอาหลักการอะไรที่จะที่จะมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์จะสูญพันธุ์ด้วยเหตุผลอะไรอย่างเทพไทยเสยนพงเนี่ยพูดบอกว่าเอ้ยสอสอภาคอีสานไปหมดแล้วนะครับออกไปแล้ว20นะครับกาลังจะตามไปอีก20ก็รวมเป็น40นะครับที่เหลือก็อาจจะกระจัดกระจายออกไปประมาณนั้นคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ภาคอีสานเนี่ยจะออกไปเกือบหมด พูดง่ายว่าประมาณ60-70คนว่างั้นเถอะนี่คือความคาดหวังของคนที่วิาพากษ์วิจารณ์ในแบบมุมมองแบบนักการเมืองแบบเดิมๆที่ไปบั่นทอนความรู้สึกว่างนั้นเถอะแต่สําหรับเหตุผลของผมทําไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยอะ่ะมันจะได้มากกว่านั้นอีกได้มากกว่าเดิมเพราะอะไรจุดจุดประสงค์ก่อนครับการกระทําครั้งนี้นะครับประชาชนย่อมเห็นว่ารัฐพันลึกอยู่เบื้องหลังและใช้กล กลงร่วมกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยทีนี้ถามว่าประชาชนเนี่ยรู้ไหมครับว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับในครั้งนี้เนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกับวุ้นเส้นด้วยร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเ,เป็นแผนวางกันมาทั้งหมดเลยในการจัดการเพื่อไถ่ั้งนี้นะครับมันเห็นอย่างได้ชัดล้วกันเพราะทันทีที่เป็นอนุทินชาญวิรุฬห์ขึ้นมาเนี่ยนะครับทางคุณบัเน็ตเนี่ยก็แสดงความยินดีและเชิญ และเชิญอนุทินชาญวิรุฬุ์ไปเยี่ยมเยือนนะครับไปเยือนประเทศกรรมัมพูชาอย่างเป็นทางการและก็จะสารสัมพันธ์ทำไม่ตีซึ่งกันและกันเราก็เห็นถึงเขาโคงนะครับความเชื่อมโยงเรื่องเรื่องบ่อนสายตะกูซึ่งเป็นบ่อนที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์และคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงก็คือเนวินชิดชอบนั่แหละครับที่เป็นเจ้าของตัวจริงอันนี้เราไม่ต้องไปบิบบังกันสาเหตุที่อนุทินชาญวิรุฬุ์ พยายามที่จะเปิดด่านเนี่ยโดยแง้มออกมาว่าจะเปิดด่านเพื่อความจําเป็นนู่นนั่นนี่นะครับเพื่อเศรษฐกิจท้องที่นะครับซึ่งอยู่ตามเศเกิจชายแดนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยในขณะที่นะครับพลโทบุญสินภาคกลางพูดออกมาอย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดเปิดด่านก็ถ้ากลับไปเติมอาหารไปเติมพลังให้เขาให้เขากลับมาลบเรากับเราซึ่งความขัดแย้งนี้ของพลโทบุญสินภาคกลางเนี่ยทำให้เห็นว่าทหารไม่ได้ฟัง และคนโทบุญศิล์นเองก็พูดอย่างชัดเจนว่าถ้านะครับจะปิดด่านจนกว่าจะ,กะเกษียณอายุราชการและกองทัพเองก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่าจะไม่มีการเปิดด่านใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนัทพงศ์นะครับนัทพลเนี่ยกับอนุทินเนี่ยที่วางแผนว่าจะเปิดเนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วครับและตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะเปิดพยายามที่จะหากลไกในการเปิดแต่มันเปิดไม่ได้นะครับเนื่องจากกองทัพเนี่ยอยู่ในอยู่ใน ของกฎอายการศึกเนี่ยอยู่ในมือกองทัพอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องนั่งคุยกันนะครับอนุทินชาญวิรุณจะทําอะไรสุ่ม 4, สีุ่่มห้ก็ทํายากแต่มันสอบพิรุษให้เห็นว่าทําไมถึงร่นลานที่จะที่จะต้องเปิดด่านหนึ่งผลประโยชน์แน่นอนครับลูกสะพ้ยว่าที่ลูกสะพ้ยของอนุทินชาญวิรุณเป็นหลานของวัฒนาอัศวเหมพ่อของเพลงคือลูกสะพ้ยว่าที่ลูกสะพ้ของ อนุทินชามวิริกุลเนี่ยนะครับก็คือชนสวัสดิ์สวัศวเหมทึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งมีลูกกับนันทิดานันทิดาแก้วบัวสายซึ่งนันทิดาแก้วบัวสายตอนนี้ก็เป็นนายกอบจอจังหวัดสมุทรปราการอ่ะอันนี้เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าระบบเขาเป็นแบบนี้ก็คือเอื้อซึ่งกันและกันมีเหรือครับที่เขาจะปิดด่านเอาไว้เพื่อตัดรายได้ของพวกเขาไม่มีทางครับ และเศรษฐกิจที่มันฟื้นเนี่ยมันไม่ได้ฟื้นและไทยไม่มีความจําเป็นเพราะอะไรครับตามตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการนําเข้าสินค้าจากกัมพูชาพืชผลทางการเกษตรมากกว่านั่นก็คือเรื่องมันเรื่องข้าวโพดนะครับหรือข้าวบางส่วนเท่านั้นเองนอกนั้น้เนี่ยไทยไม่ได้ประโยชน์อย่างอื่นนะมีแต่พ่อค้าคนกลางที่รับผลกระทบบ้างแต่อันลันหลักแล้วคนที่หลักๆเลยเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวไม่เข้าไปประเทศกัมพูชา เมื่อนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวไทยเอ่ยนักเล่นกัมพนชาเอ่ยไม่เข้าไปเนี่ยกัมพูชาขาดรายได้อย่างมหาศาลแน่นอนครับเพราะงานที่จะทําก็ไม่มีไม่งั้นชาวกัมพูชานะครับนับไม่ต่ํากว่าสองล้านคนจะเข้ามาทํางานในประเทศไทยทาไมถ้ากัมพูชาอยู่ไทูงชุม,มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาต้องพึ่งเศรษฐกษิจจากไทยเท่านั้นการที่บีบแบบนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับพลโทบุญสินพาดกลางคือ ปล่อยให้อดแล้วคุณต้องเปิดการเจรจาแต่ไม่ใช่รีบเร่งไปเจราจากันแบบนี้ซึ่งผมถามว่าการรีบเร่งไปเจราจากันแบบนี้ที่จะเปิดด่านเนี่ยมันไม่สมควรไงอ่ะอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเรื่องเดี๋ยวมันจะออกไปไกลเอากลับมาเรื่องนี้ก่อนครับว่าสาเหตุที่พักเพื่อไทยจะได้ต่ํากว่า10หรือต่ํากว่าห้าอย่างที่เทพไทยเสยนพงเกิดขึ้นเนี่ยคุณลองดูปัจจัยอะไรบ้างหนึ่งพักส้มเนี่ยเสียหายนะ เสียหายไปเพราะไปสนับสนุนโจรป้นชาติก็คืออนุทินชาญวิรุลถูกไหมครับนี่ย่อมทำให้เห็นว่าอุดมการหลักการของพรรคประชาชนไม่สามารถนะครับไม่ไม่ได้มีอุดมการแบบนั้นคือพูดง่ายๆก็ไม่ต่างจากที่ด่าพรรคเพื่อไทยว่าตบัดสัตว์ตัวเองก็ไปจับมือกับคนที่สนับสนุนรัฐประหารจับมือกับสามลุงเป็นนั่งร้านให้ลุงนะครับลุงตู่ ขึ้นมาบริหารประเทศขนาดนั้นถูกไหมครับและก็แสดงความรังเกียจเดียดฉันซึ่งกันและกันสุดท้ายเนี่ยเพื่อไทยเสนอว่ายุบสภา,าทันทีก็ไม่เอาโดยอ้างว่าไม่ไว้ใจแต่ไว้ใจอนุทินชามวิรกุลซึ่งกระทําทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับการเป็นรัฐบาลหรือการร่วมรัฐบาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีแต่ปัญหาภาพลักษณ์ด้านทุจริตทั้งสิ้น รวมทั้งนโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายอันไหนเลยที่ประชาชนจะต้องได้แล้วเป็นรูปธรรมและทําเพื่อประชาชนจริงๆไม่มีตีกลับไปที่พักประชาชนพักประชาชนยิ่งแล้วไปใหญ่เลยครับยิ่งไม่มีผลงานและผลงานของพรคประชาชนโดยเฉพาะการกระทําครั้งนี้เนี่ยทำให้เสียทําให้ประชาชนเสียความรู้สึกแม้กระทั่งติ่งส้มเองก็เสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า พรรคประชาชนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวคือเอาตำแหน่งเอาเอาความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ไปแลกกับ44สสไปแลกกับผลประโยชน์ตัวเองและตั้งมั่นว่าเออจะแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งแก้ไขรัฐมนูรวันนี้ก็มาชี้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าสารมนตรีออกมาว่านะครับไม่สามารถให้ประชาชนเนี่ยครับเลือกตั้งสสอรอขึ้นมาล่างรัฐธรรมนูญได้ ต้องเป็นพักการเมืองเท่านั้นต้องเป็นสภาผู้แทนรัษฎรเท่านั้นถ้าสภาผู้แทนรัษฎรสมมุตินะครับสมมุติว่าพักประชาพักภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลและครั้งหน้าพักภูมิใจไทยก็ซื้อเสียงเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนกับหัวสวออเหมือนกับใช้อำนาจพิเศษเข้ามาแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะกะกะตก็อยู่ในมือองค์กรอิสระอยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังที่พัก พักประชาชนเนี่ยนะไอพักภูมิใจไทยจะขึ้นมาเป็นพักเนี่ยผมคิดว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเป็นภูมิใจไทยแน่นอนทําไมถึงเป็นภูมิใจไทยครับเพราะภูมิใจไทยไม่สนใจฐานคะแนนเสียงพักภูมิใจไทยไม่มีฐานคะแนนเสียงเป็นของตัวเองนะครับพักภูมิใจไทยใช้วิธีเดียวก็คือการซื้อเสียงเข้ามาโดยตลอดภาพลักษณ์ก็เป็นอย่างนั้นครับภาพลักษณ์ของบ้านใหญ่ ไม่มีนโยบายอะไรเป็นที่ตึงตาตึงใจกับประชาชนและประชาชนเห็นระยะยาวได้คือพูดง่ายๆว่าไม่มีฐานของคนที่นิยมพักภูมิใจไทยแต่พักภูมิใจไทยก็ใช้กฎพิเศษเข้ามานั่นหมายความว่าเมื่อกะกะตอ,อยู่ในมือพักภูมิใจไทยก็สามารถสั่งกะกะตได้เพราะอะไรครับเพราะสอวอเป็นคนเลือกตั้งองค์กรอิสระหนึ่งในองค์กรอิสระก็คือกะกะตครับอีกทั้งสารรัฐธรรมนูญ อีกทั้งปปชซึ่งสามองค์กรนี้เกี่ยวพันโดยตรงกับการเลือกตั้งกับการสอยนักการเมืองทั้งสิ้นปปชมีหน้าที่เอาผิดกับน,นักการเมืองสารรัฐธรรมนูญมีหน้าที่นะครับจัดการกับพรรคการเมืองกะกะตมีหน้าที่คัดคนจัดการคนให้คุณให้โทษอยู่ที่กะกะตอ,อย่างเดียวเห็นไหมครับ สามหน่วยงานเนี่ยเอาแค่สามหน่วยงานอยู่ในมืออยู่ในมือของพักภูมิใจไทยเนี่ยคุณจะทําอะไรได้คุณจะทําอะไรเขาได้ไม่มีทางเลยครับครั้งหน้าเนี่ยพักที่จะได้อันดับตนตนของประเทศก็คือพักภูมิใจไทยทีนี้หันกลับมามองพักเพื่อไทยว่าพักเพื่อไทยมีอะไรดีแล้วทําไมถึงต้องเลือกพักเพื่อไทยทําไมพักเพื่อไทยถึงจะไม่อยู่เออไม่ต่ำห้าสิบเหมือนกับที่เทพไทยเสียงพงพูดเพราะอะไรครับ ข้อหนึ่งฐานของพรรคเพื่อไทยไม่ขยับไปไหนเลยครับยังคงเสถียรภาพอยู่ที่เดิมนั่นหมายความว่าสิบล้านคนและภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยเนี่ยภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยที่ใช้อำนาจโดยมิชอบร่วมกันโกงร่วมกันนะครับหัวนายกระหว่างาพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยมันทําให้ภาพลักษณ์สองภาพลักษณ์ของสองพรรคนี้เสียหายอย่างมากครับพูดง่ายๆว่ายับเยินเลยด้วยซ้ำไป ตอนนี้ประชาชนก็เห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วแต่ภูมิใจไทยเนี่ยจาภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยไม่ได้ไม่ได้พึ่งพิงความนิยมภูมิใจไทยใช้อำนาจพิเศษเข้ามาใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาเป็นพักการเมืองมันจะไม่เหมือนเพื่อไทยมันจะไม่เหมือนพักประชาชนพักประชาชนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยได้มาจากความศรัทธาได้มาจากความนิยมได้มาจากกระแสแต่วันนี้กระแสพักประชาชนหมดไปแล้วครับ ทีนี้ไอ้คนที่เขาเห็นไส้เห็นภูมิพักประชาชนเขาจะไปเลือกพักไหนครับเขาก็ต้องมากลับมาเลือกพักเพื่อไทยเช่นเดิมเพราะพักอื่นไม่มีตัวเลือกให้แล้วนะครับอันนี้ประการแรกประการที่สองเพราะฝ่ายประชาธิาาไไปไตยเขาจะไม่ไปเลือกภูมิเขาจะไม่ไปเลือกภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติหรือพรรคกอื่นเขาจะไม่ไปเลือกแล้วนะ <ST US> S> <S ก็มีตัวเดียวคือพักเพื่อไทยเท่านั้นล่ะครับที่เขาจะเลือก ทีนี้คะแนนครึ่งหนึ่งของพรรคประชาชนเนี่ยยังไงก็กลับมาเทให้กับเพื่อไทยและประชาชนเขาเห็นว่าการกระทําของภูมิใจไทยเป็นการกระทานะครับที่มีแต่คดีการช่อกงทั้งสิ้นโดยเฉพาะเขากระโดงกับหัวสวอบอเนี่ยประชาชนที่เคยเลือกทางเลือกเขาก็จะไปเลือกเพื่อไทยครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะเป็นที่ที่มองเห็นอย่างเด่นชัดเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคต่างๆแล้ว่านโยบายความชัดเจนของพรรคเพื่อไทยมีมากกว่าทุกพรรค ในประเทศนี้ที่ประชาชนตราตึงก็คือ30บาทรักษาทุกโลกและก็เรื่องหวยเกษียณซึ่งอนุมัติไปแล้วตอนนี้และก็เรื่องรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเนี่ยอันนี้จะสร้างกระแสให้กับพักเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึง่งเพื่อไทยได้ไม่ต่ำกว่า200แน่นอนครับเพราะพักประชาชนสูญเสียสูญเสียจุดยืนและไปร่วมกับภูมิใจไทยเพื่อไรครับ เพื่อเอาประโยชน์ส่วนตัวก็คือสอสสีคนเพื่อไปแลกอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นนั่นความหวังนั่นคือนั่นคือมุมมองของประชาชนที่เขามองแล้วว่าพรรคประชาชนเห็นแก่ตัวไม่ได้เห็นแก่ประเทศถูกไหมครับหลังจากนั้นมาเนี่ยพรรคประชาชนจะขยับยังไงครับจะเอาเครดิตอะไรไปสู้กับเขาในเมื่อตัวเองเนี่ยออกมาเป็นภาพลบทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีภาพบวกเลยสําหรับพรรคประชาชนผมถามหน่อย แล้วใครจะไปเลือกพรคประชาชนก็มีบ้างครับไม่ใช่ว่าศูนย์พันหรอกอย่างน้อยต่ํากว่าห้าสิบแน่นอนคนที่จะต่ากว่าห้าสิบคือพรคประชาชนนะทาไมมันเป็นแบบนั้นครับทําไมพรคประชาชนต้องต่ํากว่าก็อย่างภาพที่เราเห็นนี่แหละครับการกระทําของพรคประชาชนซึ่งตัดสินซึ่งตัดสินใจว่าจะจับมือกับอนุทินซึ่งอนุทินเนี่ยโดยภาพลักษณ์เนี่ยเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ของการโกงทนโทษอยู่แล้วก็คือเรื่องเขากระโดงกับเรื่องหัวสอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เลยกลายเป็นการสมรู้ร่วมคิดทำลายเพื่อไทยเพื่อไทยก็จะได้คะแนนสงสารเข้ามาและอีกทั้งปัญหาชายแดนที่เกิดขึ้นขณะน,นี้อนุทินพยายามที่จะเปิดดานและสสนายจิระนะครับจิระก็ออกไปพูดว่าอยากจะให้เปิดดานทั้งทั้งที่คนไทยนะครับที่สูญเสียทหารที่สูญเสียเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยพักประชาชนเนี่ยกำลังทําอะไรกําลังหัวกับพัก ภูมิใจไทยอยู่กาลังจะร่วมไม้ร่วมมือกับภูมิใจไทยอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเปิดด่านการที่เสนอเปิดด่านครั้งนี้จึงเป็นภาพลักษณ์ความเสียหายและเป็นความไม่พอใจของประชาชนคนไทยที่เขามองว่าเฮ้ยศึกมันยังไม่เสร็จจะเร่งเปิดด่านทําไมฮุนเซนยังไม่ได้รับผิดชอบเขมยังไม่ได้รับผิดชอบค่าเสียหายของไทยเลยแม้แต่นี้เดียวจะเปิดด่านจู่ๆจ,จะเปิดด่านกันได้ยังไงอันนี้คือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นภาพลักษณ์ของพักประชาชน กับพรรภูมิใจไทยแน่นอนครับเขาจะเทไปทางไหนครับเขาก็ต้องเทไปเพื่อไทยครับเพราะเพื่อไทยสามารถยึดหลักได้เพ,เพื่อไทยมีหลักของตัวเองคืออย่างน้อยที่สุด30บาทรักษาทุกโรคทุกคนมองเห็นครับพักเพื่อไทยไม่มีต่ำกว่าร้อยอยู่แล้วครับ ไอ้ที่คุณคาดหวังอย่างเทพไทยสินพงคาดหวังเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมครับก็มันมีเหตุไงพักประชาธิปัตย์อดีตพักประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเหมือนพักเพื่อไทยและไม่และ,ไม,และไม่สามารถดึงใจประชาชนได้เท่ากับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าในสมการการเลือกไม่ว่าจะชนชั้นกลางหรือชนชั้นรากยากก็แล้วแต่เขามองว่าพักเพื่อไทยอย่างน้อยก็พึ่งพาอาศัยอย่างน้อยนโยบายทุกนโยบายของพัก เพื่อไทยก็ประชาชนได้ประโยชน์ดีกว่าพรรคอื่นที่มากาอบโกยผลประโยชน์แน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเทพไทยเสินพงไอสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการโจมตีเพื่อไทยเดี๋ยวมาวัดกันครับคุณก็อยู่ในการเมืองผมก็อยู่ในการเมืองมาวัดกันว่าคุณกับผมใครจะเดาถูกกว่ากันนะครับวันนั้นเนี่ยผมขอทานะถ้าพรรคเพื่อไทยต่ำห้าสิบเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบอย่างที่คุณบอกเนี่ย ผมจะไปกราบคุณเลยแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าแต่ถ้าเกินกว่านั้นล่ะคุณจะกราบผมไหมเทพไตยเสียนพง